อะไรอะไร step ถูกไหมวันนี้ step ถูกไหม
วันนี้เป๊ะวันนี้เป๊ะเลย วันนี้ไม่มีผิดพลาดเป๊ะเลย
คือดูไม่ได้ดูส่วนอื่นเลยดู step การทำงานอย่างเดียว
สำหรับน้องแจ๊ดบอกคนไหนก็ได้
ผมนี่ใครก็ได้ที่อยู่ตรงนั้น
หมายถึงสามคนนี้เหรอ
เอาเราไปหาเขาดีกว่า
ไปที่ลีโอเบียร์ค่ะ สนับสนุนการแข่งขันโดยลีโอเบียร์
วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาแบบง่าย
ๆเอาง่ายง่ายอีกแล้วเหรอ
ง่ายเลยคราวนี้แบบคือแบบว่าเป็นครอบครัวคุณหนูเลยนะ ก็ให้คนใส่รองเท้าให้ใส่เสร็จก็เสร็จ
สบายสบาย
แก๊งสามช่าเป็นคนอยู่เฉยๆสบายๆเดี๋ยวให้ให้ดาราเนี่ยใส่รองเท้าให้ ใส่ถุงเท้ารองเท้าเสร็จผูกเชือกเสร็จปุ๊บเสร็จเลย ง่ายมากแต่ว่าจะเดินไปใส่เนี่ยมันก็เดินไปได้ไม่ง่ายๆมันจะมีอุปสรรคนี่
อ๋อมีอุปสรรคในการเดิน
ห่วงมาผูกไงเขาเรียกว่าห่วงที่จะต้องระมัดระวังหน้าหลังเกิดขึ้น มัดเอวมัดขา
ไปไม่ได้ง่ายๆ
มัดเอวมัดขา แล้วก็ต้องพยายามเกาะร่างกายสู้กับแรงดึงข้างหลังเนี่ยมาทางด้านนี้ส่วนฝั่งดาราก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ผูกเชือกเพิ่มให้ไม่เลยเท่านั้นเองไม่มีดึงเดิงอะไรต่างๆแล้วก็ต้องเป็นคนใส่ถุงเท้ารองเท้าให้อ่ามาสามท่านแล้วแต่ท่านเลยนะครับจับเอาเลยนะครับดีหรือไม่ดีเอาแล้วของแม่เป็นที่คุณแล้วหนึ่งสองสามลุยเลยเอาปั๊บปั๊บปั๊บอ่าต้องคนเดียวครับคนเดียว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  ขายดีขายดีได้ขายดี
ชอบเอ็ดเวิร์ด
บอกสองทีแล้วอะ
แจ๊ด
อะไรเนี่ย
ทั้งแจ๊ดทั้งหญิงแมนหญิงแมนเรียกชายมั่น
ว่า
ต้องสละหนึ่งนะครับคนนั้นอ่ะกลุ่มนั้นอ่ะ
จะให้หนูเออหนูเป็นน้อง
เออ
ผมผมเนี่ยศรัทธาในตัวพี่มาก
เฮ้ยแต่แต่แต่พี่เกลียดแจ๊ดมาก
เกลียดมากครับ
พี่มีหญิงแมนแล้วพี่เกลียดแจ๊ดนี่แหละพี่ไม่ชอบ
เอาเรื่องนี้เอาแล้ว
จริงๆแล้วหญิงแม้น่าจะอยู่กับชายหม่ำนะ
แล้วลุงแกไม่มีใครเลือกเลยเหรอ
เออนี่เลือกลุงนี่อบอุ่น
เนี่ยเดี๋ยวแทนไปคู่กับทู่
แจ๊ดแจ๊ด
เอาไงแจ๊ด
ถามว่าผมเนี่ยเดินมาตรงนี้เนี่ยผมรังเกียจน้ามั้งผมไม่ชอบน้าหรือเปล่า
นั่นนั่นนั่นแจ๊ดพูดไปเลย
ไม่ใช่ไง
ถือว่าเลือกแล้วล่ะสามท่านเรียบร้อย
คู่กับ
เอาละจับคู่
คู่เราก่อนแจ๊ด
ครับเอาละครับ มาพร้อมเวลาน้อยที่สุดนะเมื่อใส่เสร็จนะครับจะเป็นผู้ชนะนะครับพร้อมนะครับพร้อมไปนะครับหยิบนะครับหยิบรองเท้านะครับหยิบนะครับถุงเท้าก่อนถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้าก่อนถุงเท้าถุงเท้าถุงเท้าเร็วเร็วถุงเท้าก่อนเร็วเร็วเร็วเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเร็ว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 ยืดขายืดขา ยืดขาเอาขามาเร็วเร็วเร็วยืดยืดยืดขายืดขาเอาขามาขาขา ไปไป จับเลยจับไว้จับไว้จับมือไว้จับมือไว้เอาขามาจับมือไว้จับมือไว้ดึงมือไว้ดึงมือไว้ เอาขามาจับขาจับขาจับไว้จับไว้ดึงไว้ดึงไว้ล็อกเสื้อล็อกเสื้อมาเลย ล็อกไปเลยล็อกไปเลยดึงไว้ ดึงไว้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 สองมือเลยสองมือดึงไว้ดึงไว้จับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้ล็อกไปเลยล็อกไปเลยล็อกจับขาเลยจับขาดึงขาไว้ดึงขาไว้ จับไว้จับไว้จับไว้กอดไว้กอดไว้ มันติดมันติดจับมือจับมือไว้ก่อนจับมือไว้ก่อนดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ไต่ไต่ไต่
ได้แล้ว
ได้แล้ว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 จับไว้จับไว้จับไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ขาเอาขามาขามา ขามาเร็ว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  จับไว้จับไว้จับมือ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 ไว้ อันละหมุนแล้วแล้วหมุนกลับหมุนกลับเอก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 หมุนเอกหมุนเอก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 เอาละมาแล้ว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 ไปแล้วไปเร็ว เอาละครับไปเร็วไปเร็ว ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้จับขาจับขาไว้จับขาไว้เอาละจับขาไว้จับขาไว้ ไป โอ้ จับไว้จับไว้ ได้แล้ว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 จับมือจับตรงแขนไว้จับตรงแขนไว้ ตอนนี้ได้ดีแล้วจับไว้ จับแขนไว้จับแขนไว้ยัดเข้ามาเลยยัดเข้ามาเลยยัดเข้ามาเลยไม่เป็นไรยัดเข้ามาเลย ยัดเลยยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลย ยัดเลยยัดเลยเอาละเอาละเอาละโอเคโอเคโอเคเอาละไป
โอ้โห
ถูกแล้วที่สลับผมมา ทำไมคนอื่นเหนื่อยไปแล้วเนี่ย
ลุกขึ้นมาพูดอย่าลุกขึ้นมาพูดเลย
ผมไม่ไหวลงออก
เขาก็จะใส่ ทางนู้นก็จะใส่ทางนี้จะหนีทำไมอ่ะคุณจะหนีไปไหนอ่ะ
โอ้ย แน่นๆเนอะ
ก็จะเหยียดขาไปแล้วก็เสร็จแล้วพอจะใส่อะไรคุณก็ถอยพับถอยพับอีกแล้วมีอะไรพูดมาเลยคุณหม่ำมีอะไรพูดมาเลย คุณพูดออกมาเลย
สองคำ ขอพูดสองคำ
ว่า
ขอน้ำ
โอ้โห
ขอคำหนึ่ง
อะไร
สามแก้ว
โอ้โห ใช้เวลาไปนะเยอะมากเลยนะครับสี่นาทีสิบสองวินาที ปัญหาสำหรับคู่อื่นละคราวนี้ ดูแล้วจะทำยังไงดี ตกลงคู่ต่อไปใครครับ
ผมครับ
โอ้โห
ชายมั่นกับหญิงแมน
ไม่จะไปยังไงเนี่ย
ในฐานะพี่ผู้ชาย พี่อยู่นี่แมนอยู่นู่น
ก็ได้นะ
น้องก็อยู่นู่นน้องก็อยู่นี่เราอยู่นู่น
อย่ายุ่งกับคู่อื่นเขา นู่น แมนอ่ะ
เอาละใส่ให้ได้
เรียบร้อยจ้ะ เออ
แหมที่กับผู้หญิงพูดเรื่องนี้แล้วนะจ๊ะ ที่กับลูกนะมึงไปไหนไอ้นี่ทำการบ้านยัง
ฝึกความอดทนฝึกความอดทน
เรียกคุณลูก
เอาละ
เก็บยาดมด้วย
เอาละได้เปรียบแล้วเห็นแบบอย่างมาแล้วโอ้โหนี่มายืนรอเลยไหมสบายมากคือคนใส่เนี่ยอยากใส่อยู่แล้วแต่คนมานี่ไม่ยอมมา นี่ขอให้มาถึงเถอะ นี่ เอาละพร้อม สี่นาทีสิบสองวินะฮะโจทย์แรกนะฮะคุณแจ้งกับคุณหม่ำนะครับตอนนี้คุณหญิงแมนกับคุณเท่งนะครับพร้อม เริ่มครับไปแล้วครับเอาละครับจับไม่ได้ครับเอาละครับยืนได้นะครับยืนไปได้ครับยืนไปได้ครับเดียวโอ้โหไปได้ไปได้เร็วมาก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  นิดเดียวนิดเดียวไปครับ ไปครับยืนไปได้ครับจับมือได้ครับจับมือได้ครับจับมือได้ครับดึงได้ครับดึงได้ครับได้ครับจับได้ครับได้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  เอาได้เอาได้ได้ได้ใส่เลยใส่เลยใส่เลยโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากนิดเดียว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  คุณเท่งห้ามช่วยนะครับช่วยไม่ได้นะครับต้องยิงใครเดียวโอ้ข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งข้างเดียวเร็วมากเร็วมากเร็วมาก เอาละครับ เร็วมากนะครับปั๊บปั๊บ เอาละครับจังหวะเดียวจังหวะดีๆจังหวะดีๆปั๊บเอาละครับไปได้ไปได้ปั๊บเลยครับปั๊บไปได้ครับไปได้โอ้ย เอาละครับไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้เฮ้ยเติมต่อครับปั๊บไปได้จับมาครับจับได้นะครับจับได้ครับเอาได้ครับเฮ้ยไปได้เฮ้ยเฮ้ยไปได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็ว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 ไปได้ครับยืนได้เฮ้ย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  โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเอาละครับจับมือไว้ได้จับมือได้ยืนไว้ได้ยืนไว้ได้ยืนไว้ได้ จับไว้จับไว้ยืนไว้ได้ เอายืนไว้ได้ยืนไว้ได้นิดเดียวนิดเดียวทางเลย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 ได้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  เร็ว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  เร็ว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 อีกนิดเดียวนิดเดียวจับมือจับมือไว้ได้ดึงดึงดึงเอาได้เอาได้เอาได้ ไปได้ดึงไว้ได้ดึงไว้ได้ยัดไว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 ้ไปได้นิดเดียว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 เอาเอาเอา
เหนื่อยมากเลย
โอ้โห ต่อสู้กับแรงดึงนี่มากมายมหาศาล
แรงดึงใช่
แล้วเกิดมาทั้งชีวิต
ไม่ค่อยทุลักทุเล
โอ้โห
ไม่ทุลักทุเลเท่าไหร่
พวกสามชาติที่ใส่เองก็ธรรมดาแล้วไปให้คนอื่นใส่ให้ดีลำบากแล้วทำให้คนอื่นลำบากด้วย จะใส่ก็ใส่ชักขาออกชักขาออกนี่แหละ
ยอม
แม่เวลาดีนะครับ
โอ้โหดี
หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที โอ้โหต้องถือว่าใช้ได้
ใช้ได้
นะคู่นี้โอกาสสูงโอกาสสูงเอาละ ถือเป็นคู่ได้เปรียบ อ๋อ
ได้เปรียบ
มันจะหมดแรงไอ้ตรงนี้นะมั้งเนี่ย
เออคู่นั้นก็ เขาทำอะไร
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เอาเสียงลงสีมาเนี่ยสูดดมกันใหญ่
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกเหนื่อย
กันสองคนสามสี่คนทำไมไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห เนื่องจากน้ำหนักนะฮะครั้งนี้กลับกลายเป็นประโยชน์ โอ้โหดูนะครับนิ่งมากเลย โอ้มายืนรอเลย โอ้โห ได้เปรียบครับรออย่างเดียว รออย่างเดียว
เลือดไม่เดิน
เอาละพร้อม จะจะบอกอะไรกันไงบอกกันได้เลยนะครับ โอ้โหฟิตมากนี่ พร้อมนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีที่สุดขนาดนี้นะครับพร้อม ไปแล้วนะครับเอาละครับเอาแล้ว ไปเลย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  เอาละครับไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเร็วไปเลยไปเลยยืดขายืดขาไว้ยืดขาไว้ยืดขาไว้ เร็ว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 ขาไว้ขาไว้ขาไว้ยกขายกขา เร็วเร็วเร็วไปได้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 ไป เอาละครับไปเลยไปเลยไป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  เอาละครับรองเท้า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 เอาละครับไปเลยไปไปไป ไป เร็วเร็วใส่ล็อกล็อกเลยโอ้ยจะไปเอา เร็ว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 ไปเร็ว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 เอาเชือกออกเชือกออกเชือกออกเอาเชือกออกแล้ว เอาละครับกูเลยไปแล้วครับ เร็ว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 ฮึบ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 เร็วเร็วไปขาเดียวขาเดียวฮึบฮึบ ใส่ใส่ใส่ไปได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวไปแล้ว เต็มตัวเต็มตัวเร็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 วนิดเดียว ไปได้ไปได้ขาเดียว เร็ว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 ปั๊บปั๊บ ปั๊บเอาจับไว้จับไว้เร็วใส่เลยใส่เลยใส่เลยโอเคใส่เลยใส่เลยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วได้ไปได้ เอาได้เร็วเร็วเอาเอาโอ้
ถือว่าเร็ว
เออตกลงน้ำหนักมีปัญหา
เออ
นะเป็นโอกาสดีเพราะคุณแจ๊คนี่ตัวเบา
ใช่
ปลิวเลยเออว่าโหน่งนี่ถือว่าได้เปรียบ
เออได้เปรียบเลย
ใช่ไหมฮะ เอาละ
เป็นไงอ่ะโดนอะไร
เอาเอาศพออกไปเลยถ้าเรานับคะแนนอย่างเดียว ไม่เกี่ยว
ใจแล้ว
โอ้โห
เป็นไงคะโอ้โหแต่
น้ำ
โอ้เป็นไงเวลาฉิวเฉียดมากเนาะ
ของคุณให้กับคุณหญิงแม่นี่หนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ด ของคุณโหน่งคุณแทนดีมากครับหนึ่งนาทีห้าสิบ ห้าสิบหกนะครับ
เดียวค่ะนิดเดียว
อีก ศูนย์จุดศูนย์สี่
แค่ตรงกลิ้งเท่านั้นแหละ
ตรงกลิ้งกลับมา
ถ้าไม่กลิ้งเราจะได้เลย
เลือดไม่เดิน
เลือดไม่เดิน
เลือดไม่เดินโอ้โถโถ
โอ้
เป็นไง
อ่ะผู้ที่ได้คะแนนนะครับ
ค่ะคุณหญิงแม็กกับคุณเท่งได้เป็นหนึ่งคะแนนค่ะ มาเราไปลุ้นยิ้มลุ้นโชคกันต่อเลยค่ะไปเลยค่ะ